คสช.ส่งมอบงานบริหารประเทศให้รัฐบาลหลังแถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ย้ำว่ารัฐบาลใหม่นั้นยึดหลักทำก่อนทำจริงและสัมฤทธิ์ผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.กำชับในที่ประชุมให้ทุกส่วนงานขับเคลื่อนเรื่องเร่งด่วนก่อนคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะแถลงนโยบายต่อสนช.เพราะหลังจากนี้จะมีการแบ่งงาน สิบเก้า กระทรวงให้ ห้ารองนายกรัฐมนตรีดูแลขณะที่งาน ห้า ด้านของคสช.ก็จะประชุมแบ่งงานกับคณะรัฐมนตรีโดยจะลดระดับลงและเน้นไปที่งานด้านความมั่นคงพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีบอกด้วยว่าการทำงานของรัฐบาลจะยึดหลักทำก่อนทำจริงมีผลสัมฤทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่จะไม่กำหนดเวลาเพราะไม่ต้องการให้เงื่อนไขเวลามาเป็นอุปสรรคพร้อมกับเชื่อมั่นในความดีว่าจะชนะความไม่ดีและฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ส่วนการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสนช.นั้นประธานสนช.เปิดเผยได้รับการประสานจากรัฐบาล
ผู้นั้นอยากจะ
ว่าพร้อมแถลงนโยบายทันทีหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของตัว ก็ไม่มีใครห้ามได้
ทางสนช.จึงแจ้งสมาชิกให้เตรียมพร้อมภายใน สองถึงสาม วันนี้และคาดว่าจะใช้เวลาอภิปรายเพียงวันเดียว สำหรับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คำถามที่ยากนะ
ขั้นแปรยติมีการเร่งพิจารณาให้เสร็จภายในค่ำวันนี้โดยปรับลดงบประมาณไปแล้วกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทและเสนอให้สนช.ให้ความเห็นชอบในวาระ สอง และ สาม วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ส่วนการรับสมัครสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติวันสุดท้ายมีนิติบุคคลเสนอรายชื่อเข้ารับการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้านรวม สี่พันสี่สิบสอง คนโดยด้านการศึกษามีผู้เสนอชื่อเข้าสรรหามากที่สุด หกร้อยสามสิบเจ็ด คนขณะที่สื่อสารมวลชนมีผู้เข้ารับการสรรหาน้อยที่สุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนขณะที่ตัวแทนของ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดคณะกรรมการสรรหาแต่ละจังหวัดเสนอรายชื่อจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนรวมทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยสิบสี่ คนโดยแนวทางการสรรหานั้นหัวหน้าคสช.จะเรียกประชุมคณะกรรมการคัดเลือกในวันพฤหัสที่ สี่ กันยายนนี้เพื่อให้การคัดเลือกเป็นไปตามนโยบายต่อไป